ความคืบหน้าเด็ก เจ็ด ขวบเสียชีวิตในรถตู้ ตำรวจเรียกครูประจำรถและครูขับรถ รับทราบข้อกล่าวหา ประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย ขณะเดียวกันเลขาธิการคณะกรรมการส่งเสริมการศึกษาเอกชน ได้ลงมาตรวจสอบเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ซึ่งความคืบหน้าล่าสุดพันตำรวจตรี ประเสริฐกุลบุตรดี สารวัตรสอบสวน ได้เรียกตัวนายบุญลือแก้วดวงศรี อายุ หกสิบสาม ปี ครูประจำชั้น ป หก และเป็นครูที่ขับรถประจำหมายเลขสามของโรงเรียน และนางสาวอารยาอายุวัฒนะตำแหน่งครูเวรประจำรถตู้หมายเลขสามและเด็กนักเรียนที่อยู่บนรถวันนั้นจำนวนหกคนมาสอบสวนอย่างละเอียด โดยทางพนักงานสอบสวนได้สอบแยกระหว่างนางสาวอารยาอายุวัฒนะและนายบุญลือแก้วดวงศรีซึ่งได้มีการสอบเครียดนานกว่าเจ็ดชั่วโมงและล่าสุดทางเจ้าหน้าที่ตำรวจได้ตั้งข้อกล่าวหาแก่ครูทั้งสองคนในข้อหากระทำการอันเป็นการประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย
ในเบื้องต้นนะครับ ในนามของ สำนักงานการส่งเสริมการศึกษาเอกชน
โดยทางพนักงานสอบสวนได้อนุญาตให้ประกันตัวด้วยหลักทรัพย์หรือเงินสดคนละ
ต้อง ขอ แสดงความเสียใจและก็ทางครอบครัว
สองแสน บาท ทางด้านนายพีรศักดิ์รัตนะ
ของเด็กนะครับที่เสียชีวิตไป
เลขาธิการคณะกรรมการส่งเสริม
ในเบื้องต้นนะครับ
และการศึกษาเอกชนกระทรวงศึกษาธิการหลังจากเกิดเหตุได้ลงพื้นที่ตรวจสอบเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นและตั้งใจจะมาให้กำลังใจครอบครัวผู้สูญเสียแต่ยังไม่พบพร้อมกับกล่าวขอแสดงความเสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นโดยทางโรงเรียนยินดีที่จะดูแลรับผิดชอบทุกอย่าง
ก็พูดคุยกับทาง คุณครูและ นักเรียนที่ นั่ง ข้างทาง รถคันนี้ ก็มี นักเรียนที่ ใน เจ็ดคนนะครับ และลูกคนที่เสียชีวิต
ทางโรงเรียนเองก็เสียใจกับเหตุการณ์ความผิดพลาดที่เกิดขึ้น
ที่ ขึ้นรถในลำดับที่หก
จึงพร้อมที่จะเยียวยาทุกอย่างจริงๆแล้วก็มีเรื่องของกฎระเบียบการรับส่งนักเรียนอยู่แล้ว
โดยที่ ขึ้นมาแล้วก็ ล้ม
เช่นรถตู้ต้องมีกระจกโปร่งใสต้องมีทั้งคนขับและครูประจำรถเคสนี้ถือว่าเป็นการประมาทไม่ตรวจเช็คเด็กๆหลังจากที่เด็กนั้นลงรถแล้วในเบื้องต้นทางกระทรวงศึกษาธิการที่มีกฎระเบียบการลงโทษอยู่แล้วส่วนเรื่องทางคดีของทางตำรวจก็คงต้องว่าไปตามกฎหมาย